รางวัลรองเท้าทองคำแห่งยุโรป European Golden Shoe จะถูกมอบให้ซุปตาที่ยิงมากที่สุดของแต่ละปี 6 ปีที่ผ่านมาคริสเตียโนโรนัลโดของเรอัลมาดริดคว้าไป 2 เลโอเนลเมสซี่ของบาร์เซโลนาคว้าไป 3 ล่าสุดจิ้งจอกแดนสยามเลสเตอร์ซิตี้ขอคว้าบ้างเซ็นสัญญาเควินฟิลิปส์ยอดกองหน้าชาวอังกฤษเจ้าของรางวัลนี้เมื่อ 14 ปีที่แล้วรวบทัพเรียบร้อยโรงเรียน King Power ในวัย 40 ซื้อมาทำไมยังเล่นไหวเหรอวันนี้ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์จัดไปทุกคำตอบจากรองประธานสโมสรคุณต๊อบอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภาจัดให้
ทำไมถึงซื้อเควินฟิลิปมา
ประสบการณ์ที่เขามีในตัวเนี่ยครับเขาอยู่มาหลายสโมสรมากๆ แล้วก็ทำทีมจากแชมเปี้ยนชิพขึ้นพรีเมียร์ลีกเนี่ยมีประสบการณ์ถึง 5-6 ทีม ในประสบการณ์ตรงนี้ทีมเราไม่มี ซึ่งเราต้องการสิ่งที่มาเติมเต็ม
แต่เขาอายุเท่าไหร่ฮะ
40
คือซื้อมาด้วยวัยอย่างนี้คงไม่ได้ให้เป็นตัวจริงเล่น90นาทีถูกไหมฮะ
ไม่ใช่
แล้วเอามาเพื่อ
คุยกันแล้วก็คือเราไม่ได้จะให้เขามาวิ่ง 90 นาที แต่เราจะให้เขามาวิ่ง 10 20 30 นาที ซึ่งทีเดียวคือเปลี่ยนเกมเลยโป้งเดียวหาย
มาเป็นตัวเปลี่ยนเกม
ใช่ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ
ค่าตัวเท่าไหร่
ฟรีครับ
คือเขาหมดสัญญา
เขา หมดสัญญากับคริสตัลพาเลสแล้วก็ free transfer
บอกได้ไหมฮะค่าเหนื่อยเท่าไหร่
6,000 ครับ
6,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์
ประมาณ
ก็ประมาณ 300,000 ต่อสัปดาห์
ต้องเรียนว่าถ้าเกิดเขาอยู่พรีเมียร์ลีกอยู่ต่อ หรือว่าเขาย้ายไปอยู่ทีมไหนๆที่ มีมาติดต่อเขาไปเนี่ยเขาจะได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่ที่เขาเลือกมาเพราะเขาเห็นศักยภาพของทีม เขาก็พูด ในเว็บเลสเตอร์ว่าเงินไม่ใช่ประเด็นของเขาแล้วชีวิตเขาผ่านมาเยอะมาก
ความท้าทายใหม่ๆ
ใช่ เขาขึ้นชั้นกับหลาย ๆ ทีม เขาคงอยากจะขึ้นชั้นกับเราบ้าง
อีกหนึ่งเรื่องที่คนไทยอยากเห็นก็คือซุปตาไทยโลดแล่นในอังกฤษคุณผู้ชมครับฤดูกาลที่แล้วออสมา อิบาเนสกองหลังสเปนของบุรีรัมย์คือผู้เล่นที่เด่นที่สุดในไทยลีกซึ่งปีนี้ย้ายไปเล่นที่เกาหลีเรียบร้อยแต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าก่อนที่เขาจะย้ายไปเกาหลีออสมามีโอกาสมาทดสอบฝีเท้ากับเลสเตอร์
เขาไปทดสอบจริงๆในระยะหนึ่งนะครับ
ครับ
เราก็บอกสตาฟโค้ชเขาให้ดู แต่ว่าขอข้อมูลจริง
คือไม่ต้องเอาใจเลยว่าคนนี้มาจากไทยแลนด์เอาใจประธานโอ้ he's good เอาไปเลยคือยัด
จริงๆเราไม่เคยทำงานแบบนั้นนะครับ เราจะไปยัดเยียดให้ผู้จัดการบอกว่า เราจะเอาคนนี้มาเล่น มันเป็นการทำที่ผิด
คือเราทำได้เต็มที่คือให้โอกาส
ใช่ เราก็ทำเต็มที่คือยูไปดูว่าเขามีความสามารถแค่ไหน
แล้วปรากฏว่าเป็นยังไงฮะ
ต้องเรียนว่าตอนช่วงตรงนั้นเนี่ยทีมเรากำลังอยู่ในช่วง top form
ครับ
ด้วยความตรงนั้นแล้วกองหลังที่เรามีเนี่ยไม่สามารถแย่งตำแหน่งได้ เราก็เลยตัดสินใจ ไม่เซ็น
อ้าวเป็นกำลังใจให้จิ้งจอกไทยแล้ววันจันทร์กลับมาพบกันใหม่ในช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ 16:45 น.สวัสดีครับ